สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะครับ พบกันเป็นประจำเลยทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ รายการของเราเป็นรายการที่บอกถึงฮวงจุ้ยนะครับ โดยใช้หลักของดาวเก้ายุคเข้ามานั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับหลายท่านนะฮะที่กำลังติดตามเราอยู่ในขณะนี้นะครับกำลังชมเรื่องราวที่มีสาระจากอาจารย์มงคลเนี่ยวันนี้ท่านอาจารย์มีเรื่องราวที่จะมาฝากเกี่ยวกับเรื่องของทำเลที่เป็นมงคลครับ นี่เลยสำหรับคนที่กำลังจะสร้างบ้านหรือว่าร้านค้านะครับทำเลเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดคุณได้ทำเลทองเนี่ยก็เท่ากับว่าคุณเนี่ยได้มังกรมาครอบครองในชีวิตนะครับ แต่ว่าทำเลที่ว่านี้จะเป็นยังไงและมีลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปพบแล้วก็พูดคุยกับท่านอาจารย์กันครับต้องขอแนะนำท่านอาจารย์มงคล มงคลประพฤติ คณะกรรมการฝ่ายวิชาการ สมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห พบกันเป็นวันเสาร์ประจำนะครับอาจารย์ครับอย่างที่ผมบอกว่าทำเลที่ดีที่เป็นมงคลเนี่ย
ใช่ฮะ แล้วก็
ลักษณะเริ่มต้นเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้นะครับ การที่เราจะสร้างบ้านหรือที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่โรงงานร้านค้าต่างๆเนี่ยนะครับ สถานที่ตั้งเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นเนี่ยนะครับก่อนอื่นเราต้องมีการพินิจพิจารณาว่าสถานที่เราจะไปอยู่เนี่ยนะครับมีความถูกต้องและเหมาะสม หรือรับกับสภาพสิ่งแวดล้อมโดยทางธรรมชาติหรือเปล่า เพื่ออะไรนะครับ
ครับ
เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีจะได้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพของความเป็นอยู่ หรือว่าสุขภาพอนามัยก็ดี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับเราควรที่จะมีการสังเกตว่านะครับสภาพที่เราจะไปอยู่หรือที่ดินที่เราจะไปซื้อเพื่อทำการปลูกสร้างที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับในทำเลนั้นเนี่ยนะครับเอ่อเป็นทำเลที่นะครับไปเจอกับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆอย่างนี้ก็เช่นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเวลาเลือกซื้อที่ดินเนี่ยนะครับควรที่จะมีการสังเกตว่าในทำเลนั้นๆเนี่ยนะครับมีสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคปัญหาไหมอย่างเช่นอย่าไปอยู่ใกล้วัดนะฮะเนี่ยวัดวารามเขาบอกว่าวัดเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เป็นของดีเพราะว่าคนเราต้องเข้าวัดเพื่อทำบุญแต่พลังงานของวัดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นพลังงานหยินนะครับหยินชี่คือพลังงานของความเศร้าโศกและความเจ็บป่วยนะฮะและก็อย่าไปอยู่ใกล้กับสถานที่ต่างๆที่ก่อให้เกิดอันตรายนะครับอย่างเช่นคลังแสงคลังน้ำมันต่างๆนะครับซึ่งเราก็จะมีการสอนในวันที่
อ่าถูกต้องครับ ฮะ
ยี่สิบหก มกราคมเช่นเดียวกัน หลักของนะครับการเลือกทำเลหรือชัยภูมิที่ดีเขาบอกว่าถ้าชัยภูมิดีนะครับเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งหนึ่งนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับทำเล
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของฮวงจุ้ยที่ดีไม่ว่านะครับจะเป็นทิศทางหรือนะครับฤดูกาลต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งสำคัญสามสิ่งเนี่ยก็คือชัยภูมิทิศทางนะฮะเนี่ยแล้วก็ กาลและเวลา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหลังจากมีการพินิจพิจารณาแล้วเนี่ยนะครับ ว่าอย่าไปอยู่ใกล้สิ่งที่ไม่ดีเสร็จแล้วสิ่งต่อมาล่ะครับเราควรที่จะดูว่าสภาพแวดล้อมตรงนั้นเนี่ยเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านสำคัญนะครับ
ครับ
เนี่ยบางครั้งเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ พอเราได้ไปอยู่เนี่ยนะครับเออได้เพื่อนบ้านที่ไม่ดีเราก็กุ้มอกกุ้มใจครั้นสร้างบ้านขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับต้องทนอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตนะครับอย่างเงี้ยนะครับเพราะคนเราเนี่ยมีทั้งนิสัยที่ดีและไม่ดียิ่งบางครั้งเนี่ยนะครับไปตรวจสอบฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยไปเจอบ้านเดี่ยวข้างบ้านเนี่ยนะครับเลี้ยงสุนัขไว้จำนวนเยอะ
ครับ ครับ
มันก็เห่าก็หอนเนี่ยมันก็สร้างความรำคาญใจให้กับนะครับความเป็นอยู่ของเราดังนั้นเนี่ยคนเราเสียเงินเนี่ยเสียทองซื้อที่ดินนะครับจำนวนมากเสร็จแล้วเราไปเจอกับสภาพที่ไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็รู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจนะครับว่าจะต้องเนี่ยนะครับมาต่อกรสู้รบกับข้างบ้านเรือนเคียงต่างๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูให้ดีๆประการต่อมานะครับเขาบอกว่า
ครับ
สิ่งต่างๆที่สำคัญซึ่งคนเรากลัวนะกลัวหนาก็คืออะไรภัยทางธรรมชาติเราต้องดูว่าสถานที่นั้นเนี่ยนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำหรือเปล่า
ครับ
นะครับว่าน้ำจะท่วมไหมนะฮะว่าทำเลที่เราไปซื้อเนี่ยไม่ใช่ซื้ออยู่แล้วนะครับปีนี้ปีหน้าน้ำท่วมเนี่ยมันก็ย่อมทำให้เกิดความเสียหาย
ครับ
เสร็จแล้วการคมนาคมก็มีความสำคัญไม่ใช่ว่าตอกเป็นตอกซอกซอยเนี่ยนะครับรถเบียดกันก็ยังไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราสมควรที่จะมีการดูเกี่ยวกับเรื่อง การคมนาคมถนนต้องกว้างต้องใหญ่นะครับไม่ใช่ว่าถนนเล็กๆพอจอดรถหน้าบ้านคนละคันหนึ่งเนี่ยนะครับพอตื่นเช้ามานะครับเรายังไม่ตื่นเขาตื่นแล้วกดแตรไล่กันนะฮะมันก็เป็นปัญหาทำให้เกิดความวุ่นวายนะฮะการทะเลาะเบาะแว้งดังนั้นเนี่ยหลักของชัยภูมิเราต้องมีการสังเกตดีๆนะครับนอกเหนือจากพลังทิศทางแล้วเขาบอกต่อให้พลังทิศทางที่ดีแต่ถ้ามีชัยภูมิไม่ดีมันก็เสียหายดังนั้นองค์ประกอบมันต้องครบนะครับหลายๆประการไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่ตั้งนะครับหรือที่เราจะไปปลูกสร้าง
ครับ ครับ
หรือว่านะครับ ทิศทางต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาจะมีการสร้างเนี่ยนะครับเขาบอกว่า สร้างร้านค้าร้านค้าขายหรือว่าจะเป็นออฟฟิศหรือโรงงานก็แล้วแต่
ครับ
ถ้าเราเลือกชัยภูมิได้ถูกต้องแล้วมันก็นะครับสมบูรณ์แบบเสร็จแล้วเราต้องดูอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าที่ดินณบริเวณนั้นเนี่ยประวัติเนี่ยมันเคยเป็นอะไรมาก่อน
ครับ
อย่างบางครั้งเขาบอกว่าถ้าเป็นที่นา นะครับหรือยังมีการเก็บเกี่ยวไม่หมดยังมีการออกรวงข้าวเสร็จแล้วไปถมนะครับเอาดินไปถมทับเพื่อจะทำการปลูกสร้างโรงงานหรือปลูกบ้านก็ดีนะครับมันย่อมไม่เกิดความเป็นมงคลนะฮะเราควรที่จะมีการสอบถามว่าผืนนาแปลงนี้นะครับเขามีการเก็บเกี่ยวกันขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่ว่านะครับพอเราคิดว่าเรามีตังค์อ่ะมีเงินใหญ่สักอย่างนะครับพอซื้อแล้วที่ดินเป็นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะทำอะไรก็สามารถทำได้
ครับ ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่นะครับดังนั้นเราต้องมีการตรวจสอบพินิจพิจารณาหรือว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยนะครับเคยเป็นโรงงานฆ่าสัตว์มาหรือเปล่า เขาบอกว่าพลังงานอันโศกเศร้าเนี่ยนะครับของบรรดาเหล่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเวลาเขาถูกฆ่าเขาจะมีการอาฆาตนะครับมาดร้ายก็จะทำให้ผู้ที่ไปอาศัยอยู่หรือปลูกสร้างขึ้นมาทับในในส่วนนั้นๆเนี่ยจะเกิดปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นสุขภาพนะครับเนี่ยหรือการทำมาหากินต่างๆรวมไปถึงนะครับที่ดินที่เกิดทำการมีการเผาไหม้
ครับ
หรือเกิดการเสียชีวิตเป็นจำนวนมากอย่างเมื่อหลายปีก่อนท่านผู้ชมเคยได้ยินข่าวโศกนาฏกรรมไหมฮะเนี่ยโรงงานตุ๊กตาแห่งหนึ่งนะครับเนี่ยซึ่งเกิด อุบัติเหตุนะครับเกิดอัคคีภัยทำให้เกิดเนี่ยนะพนักงานสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
ครับ
ดังนั้นถ้าเรามีการสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ จิตนะครับวิญญาณต่างๆหรือจิตของคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับบางครั้งเขายังไม่ถึงนะครับแก่ที่ตายแต่บังเอิญเขาต้องมาตายนะครับก่อนกำหนดก็เลยทำให้วิญญาณกลับกลายเป็นวิญญาณที่ล่องลอยอยู่ณบริเวณนั้น
ครับ
แต่เนี่ยนะครับถ้าเราเลือกได้เราก็ไม่สมควรที่จะเลือกนะครับบริเวณที่มีการสูญเสียของชีวิตคนเรา
ครับ
เสร็จประการหนึ่งเนี่ยนะครับ สถานที่หรือทำเลหรือชัยภูมิเนี่ย ซึ่งนะครับ มีการถมขยะเนี่ยนะครับกองขยะต่างๆเนี่ยนำไปถมไว้เขาบอกว่ามันก็ดีนี่นะครับขยะเป็นมูลฝอยเวลาเราปลูกอะไรมันจะได้งดงาม นะครับครั้นเนี่ยนะครับการที่คุณจะไปปลูกหรือสร้างโรงงานเนี่ยนะครับทับในตำแหน่งนะครับหรือของที่เป็นปฏิกูลต่างๆยิ่งเป็นอุจจาระหรือมูลเนี่ยนะครับของมนุษย์เนี่ยนะครับยิ่งแล้วกันใหญ่นะครับมันจะสร้างความเสียหายให้กับบุคคลที่ไปทำการสร้างปลูกอยู่ณในตำแหน่งนั้นๆไม่ใช่เป็นของดีนะครับเขาบอกว่าสิ่งปฏิกูลเนี่ยนะครับอุจจาระหรือนะครับเศษของที่เขาใช้แล้วเนี่ยมันเป็นของอัปมงคลของเน่าเสียทั้งหลายเนี่ยมันจะก่อเกิดสิ่งที่ดีได้ยังไงในสมัยก่อนเนี่ยการสร้างประเทศสร้างเมืองเขาย่อมดูหลักของชัยภูมิหลังพิงเขาหน้าเป็นน้ำ
ครับ ฮะ
นะครับแล้วหลังต้องสูงหน้าต้องต่ำเป็นเนินนะครับไม่ใช่ว่าสร้างบ้านเนี่ยนะครับ หน้าสูงหลังต่ำมันจะเกิดการพลิกผันในชีวิตเพราะมีอยู่บ้านหนึ่งเนี่ยนะครับแถวจังหวัดราชบุรีแถวบ้านบึงนะครับวันนั้นไปตรวจสอบดูสภาพบ้านพอมองไปแล้วเกิดความตกใจว่าหน้าบ้านสูงเหมือนเนินเขานะฮะเสร็จแล้วสร้างบ้านหันหน้าไปสู่เนินสูงมันย่อมไม่ดีนะครับเขาบอกว่าพลังชั่วร้ายต่างๆเนี่ยนะครับมันย่อมทำให้เกิดสิ่งอัปมงคลทำมาค้าขายก็ไม่ขึ้นนะครับมีแต่หนี้มีแต่สินนะถึงบอกไงฮะว่าถ้าคุณเลือกได้คุณสมควรที่จะเลือกนะครับถ้าเลือกไปแล้วเกิดสิ่งที่ดีๆเท่ากับคุณคว้าชัยชนะไปแล้วนะครับเกินจากครึ่งหนึ่งต่อจากนั้นเนี่ยพลังทิศทางเนี่ยเป็นตัวหนุนนำนะครับว่าบ้านต้องอยู่ในทิศทางที่ดีทิศทางที่ดีหมายความว่าอย่างไรนะครับหนึ่งหน้ารับลมนะครับเสร็จแล้วมีการนะครับตั้งน้ำหรือมีถนนหนทางเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับเขาเปรียบเทียบเนี่ยถนนหนทางเปรียบเสมือนโชคลาภนะครับมีพลังงานเป็นหยางที่ดินเนี่ยคือพลังเป็นหยินนะครับเพราะที่ดินเคลื่อนย้ายไม่ได้แต่ถนนหนทางเนี่ยนะครับเขาบอกว่ายามใดที่เราซื้อที่ทางไว้นะครับมีการตัดถนนผ่านมาที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินราคาทองคำขึ้นมาทันทีเห็นไหมล่ะครับเขาบอกว่าแหล่งใดก็แล้วแต่ถ้ามีถนนหนทางเนี่ยเข้าถึงแหล่งนั้นจะก่อเกิดความเจริญอย่างมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
หลักของชัยภูมิเนี่ยนะครับหรือเขาเรียกว่าตีลี่นะฮะมันย่อมส่งเสริมกับสภาพความเป็นอยู่ทำให้บุคคลเนี่ยเกิดความเจริญรุ่งเรือง
ครับ
นะครับเกิดการพัฒนาในทางที่ดีนะฮะในหลักของฮวงจุ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าท่านใดอยากจะรู้ว่าหลักของชัยภูมิที่ดียังมีอีกมากมายเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับไปศึกษากันได้ในวันที่
ครับ
ยี่สิบหก มกราคมนะนะฮะ บริเวณซอยรามคำแหง แปดสิบสามทับสาม ตรงข้ามกับโรงพยาบาลรามคำแหงนะครับ
ครับ
สถานที่ตั้งก็คือโรงแรมอเล็กซานเดอร์ท่านใดเนี่ยนะครับ สนใจอยากจะศึกษานะครับนำความรู้ที่แท้จริงไปพัฒนาตนเองเพื่ออะไรเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีและมีสุขนะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยถ้าที่อยู่ดีมีสุขนะครับเงินทองไหลมาเทมาครอบครัวก็มีความสุข
ครับ
แต่ถ้านะครับสถานที่คุณไปอยู่อาศัยเนี่ยนะครับ มันก่อเกิดในสิ่งที่ไม่ดีในหลักของฮวงจุ้ยเขาก็ยังบอกว่านะครับถ้าคุณเลือกทำเลที่ดีมันก็พัฒนาส่งเสริมให้เกิดความก้าวหน้านะครับในทางกลับกันถ้าตรงนั้นเนี่ยนะครับเป็นนะครับจุดจ่ายพลังที่ไม่ดีหรือชัยภูมิที่ไม่ถูกต้องนะฮะเนี่ยมันย่อมก่อเกิดเนี่ยความเสียหายความวุ่นวายความเดือดร้อนความสับสนต่างๆนานาประการเนี่ยจนเนี่ยนะครับทำให้เรากุ้มอกกุ้มใจเสร็จแล้วสาเหตุอันนี้แหละครับเขาบอกว่าคนเราถ้ามีความเครียดกุ้มอกกุ้มใจแล้วมันก็จะบั่นทอนสุขภาพ
ครับ ครับ
นะครับแต่ทีนี้ถ้าเรานะครับได้ฮวงจุ้ยที่ดีมีชัยภูมิที่ดีมีทิศทางที่ดีและกาลเวลาหรือยุคที่ถูกต้องถูกสมัยมันก็นำพาให้ท่านเนี่ยนะครับมีความสุขประสบความสำเร็จ แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องทิศทางเนี่ยเขาบอกว่าคนเราไม่มีโอกาสรับรู้เลยว่านะครับการหันหน้าทิศทางตั้งรับเนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งไหนถึงจะดี
ครับ
ต่อเมื่อเนี่ยคุณติดอาวุธทางปัญญาอาวุธทางปัญญาคืออะไรคือการให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับกลุ่มของพลังงานทั้งเก้าดวงมันมีการเรียงตัวกันนะครับในการรับบทบาทที่ดีและไม่ดีแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวิชาฮวงจุ้ยบางครั้งบางคนนะครับดูแล้วว่าเป็นวิชาลึกลับหรือไสยศาสตร์แต่ที่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นวิชาเหนือธรรมชาติเขาบอกว่าดวงชะตาฟ้าลิขิตนะครับดวงชะตาคนเราเนี่ยนะครับเราไม่สามารถจะมาเกิดนะครับในนะครับในในเขาเรียกว่าครอบครัวที่ดีๆนะครับบางคนอิจฉานะครับลูกเศรษฐีนะครับว่าโอ้โหทำไมเราไม่เกิดมา
ครับ
เป็นลูกของคนมีสตุ้มสตังค์
ครับ
ทำไมเราต้องเกิดมาอยู่ในชนบทหรือในสถานที่พ่อแม่เราต้องทำงานหนักนะครับแต่เราสามารถเลือกในทางปฏิบัติได้โดยการเสริมเติมแต่งนะครับหาสถานที่ดีที่เหมาะสมชัยภูมิดีทิศทางเป็นพลังหรือเส้นเลือดของมังกรในการที่จะรับนะฮะหรือเสริมเติมแต่งให้เรามีความนึกคิดที่ถูกต้องนะครับคิดอะไรก็ถูกหมดเดาอะไรเหตุการณ์ก็ถูกต้องนะครับอย่างวันนี้มีคนถามผมนะครับบอกว่าเนี่ยจะเล่นหุ้นดีไหมผมบอกว่าถ้าบ้านคุณมีพลังงานที่ดีเนี่ยนะครับคุณคงจะรวยไปนานแล้วเนี่ยนะครับแต่คิดว่าบ้านคุณคงมีทิศทางหรือพลังงานที่ไม่ถูกต้องยิ่งสภาวะตอนนี้เนี่ยนะครับความโกลาหลหรือพลังงานของดวงดาวเนี่ยนะครับเขาว่า
ครับ ครับ
ดาวของดวงเมืองตอนนี้กำลังมีปัญหา
ครับ
มันก็เลยทำให้เนี่ยนะครับทุกหย่อมหญ้าเนี่ยนะครับเกิดปัญหาโดยทั่วหน้าดังนั้นเนี่ยนะครับคนเราเนี่ยนะครับต้องมีสตินะครับเรารักแผ่นดินไทยทุกๆคนก็รักนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เรายึดถือแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินเกิดเป็นแผ่นดินแม่ของเราแล้วก็ในหลวงของเราเราก็รักที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราต้องเอาสิ่งนี้ด้วยนะครับก็วันนี้เลยก็ ฝากมาบอกกันนะครับเพราะเมื่อกี้เดินทางมาเนี่ยการจราจรค่อนข้างติดมากเสร็จแล้วใครๆนะครับก็ห่วงแผ่นดินใครๆก็รักในหลวงอย่างน้อยเนี่ยเราเป็นคนไทยนะครับเลือดทุกคนเนี่ยออกเป็นสีเดียวกันนะครับไม่มีต่างสีนะครับเสร็จแล้วนะครับวันที่ยี่สิบหกเนี่ยขอเน้นย้ำอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้คนสมัครเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับในการที่จะมาอบรมฮวงจุ้ยนะครับพื้นฐานฮวงจุ้ยเกี่ยวกับหลักชัยภูมิพลังงานของหยินหยางนะครับและหลักของเบญจธาตุ
ครับ ครับ ครับ
และการหาทิศอสูรอีกหลายๆอย่างเนี่ยนะครับในวันที่ยี่สิบหกและในช่วงบ่ายเราจะมาสอนกันเกี่ยวกับการคำนวณหรือการเดินพลังงานของทิศแต่ละทิศในบทบาทของดาวตรงพร้อมกันนั้นเนี่ยหลังจากท่านมีความรู้มีภูมิ
ครับ
ที่แน่นหนาแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์เช่นเดียวกันนะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบของฮวงจุ้ยการเดินดาวเอียงนะครับซึ่งนะครับการเดินดาวเอียงเนี่ยคนที่จะให้ความรู้ในประเทศไทยเนี่ยมีน้อยนักนะครับแต่นะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรับรู้หลังจากเดินดาวตรงแล้วเราควรที่จะเดินดาวเอียงให้เป็น
ครับ ครับ
นะครับมิฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณจะเป็นรองเขาไม่ใช่เป็นต่อเขาบอกว่าเรามีความรู้นะครับเราหาความรู้ประดับนะครับในสติปัญญาเรียนเองรู้เองท่านก็จะไม่เสียรู้คนอย่างเช่นวันนี้เนี่ยจะมีบ้านตัวอย่างที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งเดินทางไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับบ้านหลังนี้สวยงามพื้นที่ใหญ่โตชัยภูมิถูกต้องและเหมาะสมแต่เนี่ยนะครับ
ครับ
ทิศทางการตั้งรับเนี่ยไม่ถูกทิศไม่ถูกทางมันก็จะก่อเกิดปัญหาแต่เนื่องจากเจ้าของบ้านมีการติดตามชมรายการฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคจาก
ครับ
YouTube นะฮะ เลยทำให้ท่านตัดสินใจพลิกบทบาทนะครับพลิกสถานการณ์นะครับจากร้ายกลับกลายเป็นดีเขาบอกว่าคนเราต้องเชื่อนะครับแต่ไม่ใช่งมงายนะครับต้องยึดหลักในเหตุผลนะครับเพราะว่าเขาถือว่าฮวงจุ้ยเป็นหลักของวิทยาศาสตร์โบราณไม่ใช่ไสยศาสตร์หรือสิ่งเร้นลับอีกต่อไปแต่จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันใน
ครับ อ่า
นะครับเบรกต่อไป
ในเบรกต่อไปนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเบรกครับ โอ้โห ผมนั่งฟังเนื้อหาที่อาจารย์พูดมานี่ผมยังเหนื่อยเลยนะฮะ
ครับ
นี่ผมโหนั่งฟัง อาจารย์ครับอยากเสริมนิดนึงครับสำหรับเรื่องของพื้นที่ครับ ส่วนที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยเราต้องเลือกพื้นที่ที่ดีนะฮะ หนึ่งเลยนะครับ เวลาเราจะไปซื้อที่เนี่ยก็ต้องสอบประวัติใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่
อาจารย์ครับทางด้านของฮวงจุ้ยเนี่ยครับเขามีวิธีการพิสูจน์ที่ดินไหมครับว่าที่แปลงนี้เนี่ยเคยผ่านอะไรมาก่อนมีไหมครับ
คืออย่างนี้การบำบัดพิสุทธิ์นะครับกลิ่นดินหรือการสอบถามจากเพื่อนบ้านเรือนเคียงเนี่ยก็หรือคนที่อยู่บริเวณแถวนั้นก็สามารถทำได้แต่อีกเคสหนึ่งเนี่ยน่ากลัวนะครับเขาบอกว่าในสถานที่หรือบ้านที่เราจะไปซื้อเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดมีการฆ่ากันตายเนี่ยเราจะเข้าไปซื้ออยู่ดีหรือไม่ดีนะครับขอตอบเลยว่าคุณต้องซักประวัติให้ดีนะครับบ้านที่มีการฆ่ากันตายตายแบบผิดประเภทก็คือนะครับไม่ได้ป่วยและตายก็คือตายแบบตายโหงโดนฆาตกรรมหรือแขวนคอตายพวกนี้อย่าได้คิดต้องไปอยู่นะครับถึงแม้มันจะถูกแสนถูกแต่ในทางกลับกันถ้าบ้านหลังนั้นเนี่ยนะครับมีบุคคลซึ่งนะครับชราภาพและป่วยนะฮะอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเคสหนึ่งซึ่งนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปหาซื้ออยู่ได้
ครับ อ่า ครับ ครับ
แต่ทางที่ดีเนี่ยนะครับเราควรที่จะมีการซักถามประวัติไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยนะครับแต่เขาอยู่แล้วรวยเราก็ซื้อไปเถอะเพราะว่าประวัติมันดีถ้าเขาอยู่แล้วเขามีแต่หนี้สินนะครับมีการติดหนี้นะครับอย่างเงี้ยจนถูกธนาคารยึดเราก็ละเว้นไว้เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะเลือกนะครับเราก็สมควรเลือกอย่าประเมินแต่ว่าราคามันถูกนะครับแบบจนห้ามอกห้ามใจไม่ไหว
ครับ
เสร็จแล้วต้องเข้าไปซื้ออย่าทำอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์มงคลจะไม่เตือนนะครับ
ครับอ่าฮะอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าช่วงนี้นะฮะเนื้อหาสาระแน่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังจะหาซื้อบ้านนะครับหรือว่ากำลังจะเลือกที่ดินเนี่ยก็ทำตามที่อาจารย์บอกนะคือดูเรื่องขององศานะครับแล้วก็เรื่องของชัยภูมิภายนอกนะครับว่าเจอเจออะไรหรือเปล่าสอบประวัติให้ดีนะครับว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเคยเป็นอะไรมาหรือเปล่านะครับก่อนที่จะซื้อนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราพบกับบ้านตัวอย่างครับที่อาจารย์ได้เดินทางมาจากภูเก็ตนะครับจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ